ฟ้ามันหันหลังมาทำตาโตโต แมงมุมขายาวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
พี่รัก
แมงมุมแปดขาหลังตาเบิกบานจากฝนพัดมาจากลานออกมาแมงมุมตกฝนพัดหล่นลงมาจากใยไม่ช้าแมงมุมเก่งจัง เมื่อฝนหยุดตกจิ้งจกร้องทักแมงมุมเพื่อนรักรีบกลับขึ้นมาแมงมุมตัวน้อยรีบไต่ขึ้นฟ้ามัน
น้ำลายเกยเสื้อน้องปลื้มเปียกมาแล้ว
ถ้าบ้านไม่เบี้ยเบี้ยขี้
ไหนเจ้าหมีอะ ใครคือเจ้าหมี
แป๊บ
ปั๊มคือเจ้าหมีแล้วน้องปลื้มคืออะไร
น้องบึกคือ ตุกช้าง
เจ้าช้างเหรอโอ้ดูหน้าเจ้าช้างหน่อยโอ้ ช้างจริง <laughs> ดูหน้าเจ้าอ้วนหน่อยดูหน้าเจ้าอ้วนหน่อยเอ้ยดูเจ้าหมีหน่อยเจ้าหมี กินข้าวกันแล้วยังเนี่ย
กินข้าวเดียว
กินแล้ว พี่มีกินข้าวกับอะไร
ดับ
กับอะไร
ไม่ใช่ยิงยิงอูวันยิงวันนี้ปั๊มอัมฟังเพลงดัน อัมฟังเพลงนังดูจ้ะ
ในโทรทัศน์ฟังเพลงด้วยในโทรทัศน์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องปื้มครับแล้วน้องปื้มกินกับอะไรครับ ปื้มกินกับอะไร
น้องบึ้กินข้าวบดไม่ใช่ มันกี่ขี้
น้องปื้มกินข้าวบดเหรอซีแลกไหมเขาเรียก
ขี้แกะ
ซีแลกซีรีแลก อร่อยไหมปื้ม ปื้มมองอะไรอ่ะ ปื้ม ปื้ม ฮัลโหล ฮัลโหล baby ฮัลโหล baby ฮัลโหลบัมบัม บัมบัมกับ baby ฮัลโหลบัมบัมกับ baby ฮัลโหล oh no บายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ยิ้ม ปื้มยิ้ม ปื้ม
บัมอัมยิ้ม
บัมยิ้มด้วยปื้มยิ้มด้วย โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ